พี่ปู อดีตผู้จัดการแถลงโต้แน็กชาลีปรับเละเป็นข้อๆหลังถูกแฉมีปัญหากันเรื่องเงินแฉกับรายได้เพิ่มแต่ถูกลดเปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งแน็กชาลีไลฟ์เดือดประกาศเตรียมเข้าโหมดคนเหี้ยพร้อมเสียเวลาฟ้องตั้งแต่วันนี้จะพูดตรงๆลั่นขนลุกรับให้ได้แล้วกัน เกลียดนกสองหัวด่าแรงพวกกระจอกไม่มีศักดิ์ศรีแองมากค่ะทุกคนพี่ปูอดีตผู้จัดการแน็กชาลีออกมาแถลงชี้แจงยาวเหยียดโต้กลับแล้วนะคะหลังถูกแชร์สาเหตุเลิกทำงานด้วยกันเพราะว่ามีปัญหาเรื่องเงินค่ะจากกรณีที่วันที่สองมกราคมที่ผ่านมาหนุ่มแน็กได้มีการชี้แจง หลังช่วงปลายปีหกเจ็ด ถูกจับตาความสัมพันธ์กับทางอดีตผู้จัดการอยู่ไม่น้อย ว่าเลิกดูแลกันตอนไหนและมีปัญหาอะไรกันไหมแม้จะมีทางด้านของคุณมดดำเคยออกมาพูดว่าหนุ่มแน็กนั้นไม่มีผู้จัดการแล้วอยู่ในช่วงดูแลตัวเองซึ่งคาดว่าน่าจะจบกันไม่ดีด้วยแต่ก็ยังไม่มีฝ่ายไหนออกมาเล่าถึงสาเหตุที่แท้จริงว่าเพราะอะไรจนกระทั่งหนุ่มแน็กได้มีการออกมาโพสต์ระบุว่าเนื่องจากมีนักข่าวโทรมาถามข้อมูลเกี่ยวกับผมและอดีตผู้จัดการเป็นจำนวนมากผมและอดีตผู้จัดการไม่ได้ทำงานร่วมกันแล้วเนื่องจากเรามีปัญหากันเรื่องเงินแต่ไม่ต้องห่วงแล้วครับเขาได้จัดการคืนเงินผมในส่วนที่มีหลักฐานชัดเจนมาเรียบร้อยแล้วก่อนที่อดีตผู้จัดการจะขอให้ทางผมอย่าเพิ่งเปลี่ยนเบอร์โทรติดต่องานเป็นระยะเวลาเกือบหนึ่งเดือนเหตุผลที่เขาแจ้งเนื่องจากเขายังต้องทำงานอยู่ในวงการนี้อยู่ไม่อยากให้มีปัญหาและจะได้ลดการตอบคำถามในช่วงแรกๆหากข้อความข้างต้นนี้เป็นข้อความเท็จสามารถออกมาอธิบายหรือนำหลักฐานมาโต้แย้งผมได้เลยนะครับ ถึงผู้อ่านโพสต์นี้ทุกท่านนี่คือคำเตือนจากผมอย่าไปพิมพ์ด่าใครนะครับเพราะคุณอาจจะโดนฟ้องได้ขอบคุณครับ นอกจากนี้ค่ะและตัวก็ยังมีการเขียนแคปชั่นระบุเพิ่มเติมอีกว่าผมก็คนเหี้ยคนหนึ่งครับขอโทษครับแม่ ทั้งนี้ค่ะทุกคนเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวทางสำนักข่าวได้มีการโทรติดต่อไปยังพี่ปูอดีตผู้จัดการของหนุ่มแน็กก่อนหน้านี้เกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้นโดยทางด้านของเลขาคนสนิทนะคะที่ทำงานใกล้ชิดกันกับพี่ปูได้เผยว่าภายในวันสองวันนี้จะมีหนังสือแถลงออกมาค่ะเพื่อชี้แจงในมุมของฝั่งพี่ปูบ้างและล่าสุดค่ะเมื่อคืนนี้กลางดึกนะคะพี่ปูได้ออกมาโพสต์ข้อความอธิบายโต้กลับในมุมของตัวเองแบบเคลียร์ชัดๆโดยระบุว่าสืบเนื่องจากการโพสต์พาดพิงมาถึงปูเมื่อวันก่อนนี้ เพราะจากข้อความดังกล่าวส่งผลต่อความเข้าใจผิดต่ออาชีพและครอบครัวปูในหลายประเด็นทำให้ปูจำเป็นที่จะต้องออกมาชี้แจงในสิ่งที่ถูกพาดพิงด้วยเหตุและผลว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรแบ่งออกได้เป็นสามประเด็นดังนี้ หนึ่ง การยุติบทบาทการเป็นผู้จัดการปูยุติหน้าที่การเป็นผู้จัดการตั้งแต่วันที่ สิบแปด กรกฎาคม หกเจ็ด ส่วนงานที่รับไว้แล้วและต้องรับผิดชอบทำงานให้ลูกค้าจนจบโดยสิ้นสุดในวันที่ สิบห้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปูกับน้องรู้จักกันมานานก่อนหน้านี้ก็มีการหางานให้เป็นครั้งคราวได้เจอกันอีกครั้งช่วงปลายปี สองห้าหกห้า เขามาบอกว่าเงินในบัญชีไม่มีแล้วอยากทำงานมาลุยกันสักปีนะพี่เราทั้งคู่ก็เลยได้ทำงานร่วมกันด้วยข้อตกลงการทำงานและส่วนแบ่งรายได้ที่ชัดเจนตามหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบ ซึ่งงานก็ออกมาประสบความสำเร็จเกินคาดในเกือบสองปีที่ผ่านมาส่งผลให้น้องและปูเองมีรายได้และชีวิตที่ดีขึ้นในส่วนนี้ปูก็ต้องขอขอบคุณน้องค่ะ ต่อมาเมื่อบริษัทมีรายได้เพิ่มมากขึ้นปูถูกขอให้พิจารณาลดเปอร์เซ็นต์ผู้จัดการลงวงเล็บเดิมตกลงกันไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ พรีเซนเตอร์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมาตรฐานอาชีพนี้ปกติจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปูมองว่า rate ที่ปูรับอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้สูงอยู่แล้วไม่สามารถปรับลดลงมาได้อีกแล้วและขอให้ลดเปอร์เซ็นต์ค่า Affiliate หรือ เอ็ม ซี เอ็น ของ TikTok ลงจาก สิบเปอร์เซ็นต์ Affiliate คือคอมมิชชั่นจากยอดขายใน TikTok เช่น ถ้าวันนั้นจับไลฟ์รวมแบรนด์ขายของได้ หนึ่งร้อย บาท น้องจะได้ Affiliate ประมาณ สิบ บาท และปูจะได้ค่า เอ็ม ซี เอ็น หนึ่ง บาท ซึ่งในขั้นตอนในการทำงานไลฟ์ของ TikTok นั้นต้องมีประสานงานหลากหลายแบรนด์และในแต่ละไลฟ์ทุกอย่างที่ทำไปมีหลักการลงเวลาในการศึกษาและจัดตั้งระบบ Affiliate ซึ่งส่วนนี้ก็เป็นค่าธรรมเนียมวิชาชีพอยู่แล้วแต่สุดท้ายปูก็ได้ปรับลดลงมาให้เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ประเด็นในข้อที่หนึ่งนี้ทั้งหมดมีครอบครัวของน้องรับรู้และเป็นพยานหลายคนค่ะแต่ณวันนี้เราไม่ได้ร่วมงานกันแล้วด้วยข้อเสนอที่เปลี่ยนไปและเราต่างเคารพในเหตุผลซึ่งกันและกันซึ่งปูก็เคารพการตัดสินใจของน้องแต่โดยดีค่ะ สอง ผู้จัดการขอให้ผมอย่าเพิ่งเปลี่ยนเบอร์โทรติดต่องานเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติที่ปูมองว่าไม่น่าจะเป็นประเด็นอะไรอย่าให้ออกมาชี้แจงนะคะเพราะมันเป็นเรื่องของการทำงานที่ต้องรับผิดชอบในส่วนงานที่ค้างไว้ให้จบให้เรียบร้อยเป็นปกติซึ่งเรามีการรับงานล่วงหน้าอยู่แล้วและได้มีการตกลงร่วมกันว่าจะเคลียร์งานที่ค้างทั้งหมดนับจากวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกเจ็ด และจะเปลี่ยนชื่อและเบอร์ติดต่องานหลังวันที่ สิบห้า สิงหาคม หกเเจ็ด สาม เรื่องเงินที่ถูกกล่าวถึงมันคือเงินภาษีค่ะข้อนี้ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดว่าปูนำเงินส่วนที่ไม่ใช่ของปูไปเป็นของตนเองและทำให้เกิดข้อความต่างๆที่สร้างความเสียหายต่ออาชีพในวันที่ เก้า กรกฎาคม หกเจ็ด มีการสรุปเรื่องภาษีบริษัทหลังจากปิดงบภาษีของปี สองห้าหกหก และได้มีการปรึกษาภายในบริษัทร่วมกันทุกฝ่าย โดยนัดประชุมวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกเจ็ด และมีบัญชีบริษัทมาช่วยสรุปตัวเลขให้ในส่วนนี้ปูจึงช่วยร่วมจ่ายภาษีที่เกิดขึ้นของบริษัทซึ่งเป็นตัวเลขที่ทุกคนเห็นพ้องต้องกันโดยถูกคำนวณจากผู้ทำบัญชี และปูได้โอนเงินส่วนที่รับผิดชอบให้เรียบร้อยแล้วหลังจากวันที่คุยกันสองวันและมีพยานในครอบครัวน้องอีกหลายคนรับรู้ด้วยโดยวันนั้นทุกฝ่ายไม่มีข้อโต้แย้งใดๆเรื่องนี้ได้จบไปนานมากแล้วตั้งแต่ สิบเก้า กรกฎาคม หกเจ็ด สุดท้ายนี้อยากฝากถึงน้องว่าจริงๆแล้วพี่ปูรักและเอ็นดูน้องมากๆและเราก็รู้จักกันมานานมากแล้วที่ไม่คิดเลยว่าเรื่องที่น้องเข้าใจผิดที่ผ่านมาจะทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้แต่ถ้าพี่จะขอแนะนำเป็นครั้งสุดท้ายในฐานะพี่น้องพี่อยากแนะนำว่าน้องควรหยุดพูดเรื่องนี้ได้แล้วและกลับมาใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุขขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของน้องค่ะหมายเหตุหากมีข้อความใดๆสร้างความเสียหายและเกิดความเสื่อมเสียเกิดขึ้นปูขอใช้กฎหมายเพื่อปกป้องตัวเองค่ะ โดยแถลงชี้แจงครั้งนี้ค่ะทุกคนหลังจากที่พี่ปูออกมาเปิดเผยนะคะก็ได้กลายเป็นประเด็นร้อนทันทีในโลกโซเชียลต่างก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายอาทิสนับสนุนชาลีรอดูความจริงเปิดเผย อยู่ข้างพี่ปูครับ มองตรงรายได้บริษัทเพิ่มมากขึ้นแต่ขอลดเปอร์เซ็นต์ผู้จัดการพออ่านของพี่ปูชาลีก็พูดถูกบทก็เป็นปัญหาเรื่องเงินคุณปูก็จ่ายครบชาลีก็บอกว่าจ่ายครบไม่ได้บอกว่าโดนโกงหรือกล่าวหาว่าคุณปูโกงส่วนเรื่องหยุดพูดน่าจะยากในเมื่อตอนชาลีหยุดพูดคุณปูพี่ๆป้าข้างบ้านสปีกเก่งแล้วทำไมต้องคืนเงินในส่วนที่มีหลักฐานล่ะถ้าไม่ผิดอันนี้ไม่เห็นตอบเลยยังไงนะ อีกคนพูดประเด็นหนึ่งอีกคนชี้แจงประเด็นหนึ่ง นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีทางด้านของเป็ดนะคะแฟนคลับตัวยงของสาวกามินอดีตแฟนสาวของหนุ่มแน็กชาลีนะคะที่ก่อนหน้านี้เคยปะทะฝีปากกันไฟแลบผู้คอมเมนต์ให้กำลังใจพี่ปูด้วยบอกว่าสวัสดีปีใหม่ครับพี่ปูขอให้ปัญหาทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ซึ่งหลังจากที่พี่ปูค่ะได้ออกมาชี้แจงไม่นานนะคะทางด้านของแน็กชาลีก็ได้ออกมาไลฟ์สดทันทีค่ะโดยไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าตอนนั้นหนุ่มแน็กชาลีได้เห็นโพสต์ชี้แจงของพี่ปูแล้วหรือยังแต่ว่าช่วงหนึ่งของไลฟ์ค่ะหนุ่มแน็กชาลีได้กล่าวว่าใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุขผมไม่ใช่แน็กแบบเดิมอีกต่อไปภาพที่หลายคนเคยเห็นดูเป็นคนดีคุณจะไม่ได้เห็นอีกแล้วไม่มีนะอย่างที่ผมบอกต่อไปนี้ผมจะเป็นคนที่เฮียแล้ว ไม่ต้องห่วงนะมีความสุขดีแค่รำคาญบางเรื่องเฉยๆขอสอนทุกคนเอาไว้เลยว่าในการใช้ชีวิตอะไรที่มันผิดไม่ถูกต้องอย่าปล่อยผ่านไปเดี๋ยววันหนึ่งพวกคุณจะซวยแบบผมหลายอย่างผมรำคาญมากไม่รู้จะเป็นแบบนี้มานานทำไมมันตลกแล้วโคตรเกลียดนกสองหัวเลยพวกนกสองหัวแม่งโคตรกระจอกในชีวิตจริงผมรู้สึกว่าคนพวกนี้ไม่มีศักดิ์ศรีมันไม่อายบ้างหรือไงที่มันใช้ชีวิตไปอยู่กับคนที่มันด่าชิบหายไวายวอดในทุกๆวันกระจอกมากทั้งนี้หนุ่มแน็กชาลีค่ะก็ยังได้กล่าวถึงคนใกล้ตัวนะคะที่ยังอยู่กับเขาในตอนนี้ด้วยว่า ก่อนที่เขาจะเข้าสู่โหมดความชั่วร้ายอย่างเต็มตัวนะคะ เตือนน้องทุกคนที่ยังทำงานอยู่กับตนให้กระจายออกไปจากเขาซะไม่อยากจะให้ใครมาดูไม่ดีไปด้วยผมรักน้องทุกคนแต่วันนี้ผมรำคาญหลายๆเรื่องมันมีอะไรหลายๆอย่างที่ผมอดทนเพื่อคนอื่นแต่ปัญหาคือเพราะปล่อยผ่านเวลาไปนานมันน่ารำคาญมากเพราะว่าผ่านไปนานเวลาจะมาแก้อะไรก็เหมือนคนพูดไม่จริงหนักกว่าเดิม ผมบอกเลยว่าสิ่งที่เตรียมจะได้เห็นผมพร้อมที่จะเสียเวลาเต็มที่อยู่แล้วเดี๋ยวต้องมีการตีกันไปตีกันมาฟ้องกันไปฟ้องกันมาผมให้เวลาเขาได้ไปเตรียมตัว รวมหัวกันคิดนู่นคิดนี่ไม่ต้องห่วง ผมมานั่งดูวันนี้ยังตลกอยู่เลยบางคนสอนผมให้ไปพูดว่าจ้างให้มาทำงานไม่ได้จ้างให้มาเป็นเจ้านายผมก็ไม่ได้อยากจะทำอะไรแบบนี้หรอกแต่ผมแค่รู้สึกว่ายิ่งเรื่องของคนใกล้ตัวหลายอย่างเดี๋ยวจะมาทวงทำไมก็ไม่รู้ตั้งแต่วันนี้จะไม่พูดจาอะไรสวยหรูมากมายจะพูดตรงมากขึ้นก็รับกันให้ได้แล้วกันพวกที่บอกให้ผมพูดตรงๆ พูดก็โดนไม่พูดก็โดนเบื่อมากแต่ก็สนุกดีเป็นคนที่ไม่ได้กลัวหรือว่าเครียดกับอะไรตอนที่โดนโกงโดนอะไรในชีวิตหลายอย่างมาก สร้างนู่นสร้างนี่แล้วก็โดนโกงมันเป็นเรื่องที่ชินมากสำหรับตนถึงแม้ว่าจะอยู่ในวงการพอจะรู้เรื่องบ้างแต่ก็ยังติดนิสัยโอนไวเพียงแต่ว่าปล่อยมันไปพอปัญหามันเกิดขึ้นก็ได้แต่เซ็ง ทางนี้ค่ะทุกคนคะบอกเลยนะคะว่านี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของไลฟ์ของหนุ่มแน็กเท่านั้นค่ะดูเหมือนว่าเจ้าตัวนะคะจะมีอะไรอีกเยอะที่พูดออกมาไม่หมดนะคะทั้งนี้คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะว่าแน็กจะออกมาแฉอะไรอีกไหมแล้วจะโดนฝ่ายไหนออกมาแฉกลับบ้างอีกหรือไม่ ทางเราไม่พลาดจะนำมาอัปเดตให้ทุกคนแน่นอนค่ะ